สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งกับ Local L O Game Memory นะครับ แล้ววันนี้เรากลับมาที่ Another Eden กันอีกครั้งหนึ่งครับผม มาลุยกันเลยดีกว่าครับผม ก็นะเราก็ <laughs> มาช่วยมาโดนเจ้าของร้านอาหารแบล็กเมลฮะ <laughs> ต้องมาเอาซอสให้มัน ไม่อยากเชื่อ ได้มาแล้วฮะ ฮะ ฮะ yeah. The long way around, yeah, he's kidding ฮะ It was quite a detour ครับผม คือ ไอ้นั่นมันพูดว่าเราต้องอ้อมไกลจริง มันก็อ้อมไกลจริงๆนะ แต่วันนี้น่าจะได้แล้ว น่าจะกลับไปทันเวลาเนาะ ไปกลับครับผม กลับไปทางนี้ได้เปล่าวะ เปล ผมมาผิดทางสินะ วาร์ปกลับเลยแล้วกันเนาะ น่าจะวาร์ปกลับได้ง่ายๆ ดัสซิตี้ครับผม อ้าว มาวาร์ปตรง มาโผล่ตรงนี้ โอเค เยี่ยมยอดครับผม เรียบร้อย อือหือ นายเจอมันจริงๆด้วยสินะ โอ้โห ในที่สุดฉันก็สามารถทำอาหารจานหลักของฉันได้เหมือนเดิมแล้ว Hold on if you haven't been able to cook your dish why aren't there so many customer here ครับผม ก็คือถ้าเกิดนายไม่สามารถทำอาหารจานหลักของนายได้ ทำไมถึงมีลูกค้าเยอะขนาดนี้ฮะ มันนี่ คือไอ้เรื่องทั้งหมดนี่มันมีเหตุผลอะไรเนี่ย ทำไปเพื่อ อือฮึ เฮ้ย อย่างโง่ไปหน่อยเลยนะ อ่าฮะ นี่มันเป็นสิ่งที่นายทำเองนะ อะไรวะ อือฮะ อ๋อ ครับผม ก็คือพอไอ้นี่มันรู้ มันเชื่อใจครับผม มันเชื่อใจเราว่าเราทำสำเร็จแน่นอน มันก็เลย ไปชวนลูกค้าเก่าๆมาบอกว่าเดี๋ยวอาหารจานหลักจะได้ จะกินได้ จะได้กินอาหารจานหลักนะ เออ อือฮึ เออ มันจะไม่ด่วนสรุปไปหน่อยเหรอ นี่ลูกค้า บอกให้เร็วๆหน่อยเว้ยเฮ้ย เออ อือฮึ อือฮึ ก็อยากกินแล้วครับผม อืม อันน่า ไอ้พวกนี้กลับมาอีกแล้ว แม่คิดถึงเราเปล่าฮึ อืม เออ ทำไมถึง มีลูกค้าเยอะขนาดนี้เนี่ย อือฮึ ครับผมลูกค้าบอกว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพวกแกเรามาที่นี่ก่อนนะเว้ยเราจะได้กินอูด้งก่อนเอออย่ามาตัดไอ้อย่ามาแซงหน้านะเว้ย เออรอจนถึงคิวของแกเออ อือฮึเห็นปะเนี่ยเรารอกันแถวยาวเลยเนี่ยอืม อืม อ๋อฮะเราแบบกระทืบมันไม่ได้แล้วสินะ อ่าฮะ อ่าฮะ อ่าฮะคือถ้าเกิดกระทืบมันตรงนี้มันจะทำให้เกิด นะมันจะเป็นเรื่องใหญ่เดี๋ยวหัวหน้าจะโมโหเอาได้ อือฮึ อ่าฮะ ค่อยกลับมาแล้วกันเนอะ เอออะไรล่ะเนี่ย เออ จะเรื่องอะไรก็ช่างครับผมไม่สนใจ อาหารของฉันอยู่ไหน อือฮึ อือฮึอ่าฮะอ่าฮะ อืมครับผมก็คือก็ เราก็เอาอาหารเอาซอสกลับมาได้แล้วเนาะเออเรื่องทั้งหมดนี่ก็นั่นแหละจบแล้วครับผมโนคูครับผม อ่าฮะ นี่เราก็จะไปแล้วครับผม อย่าเพิ่งไปเหรอ นายยังไม่ได้กินเลยนี่หืม อืม อ่า อืม ครับผมอาหารของไอ้หมอเนี่ยทำให้ วันของยาคุโมะดีขึ้นนะครับผม อือฮึ อือฮึ sarcastic <laughs> ก็คือไอ้นี่มันไม่รู้จักไอ้ยาคุโมะเนาะก็นึกว่ายาคุโมะพูดแดกดันครับผมยาคุโมะบอกเปล่า อือฮะ อืม อืมก็คือยาคุโมะชอบอาหารที่นี่จริงๆนะ อืม โอเค เดี๋ยวก่อน ทำไปแล้ว สามารถกลับมาเล่นได้หรือยังอะหรือว่าต้องทำทั้งหมดก่อน ยังวะ คงต้องทำทั้งหมดก่อนแล้วนี่คือ อ่าฮะ No regulation อ๋อฮะ อ๋อฮะ Part time hero how to play อืม this อ๋อโอเค ไม่แน่ใจ อีท่าไหนก็ไม่รู้ผมอ่านแล้วมึนๆไงก็ไม่รู้ ก็น่าจะเป็นแค่ไอ้นี่มั้งทำ ไปหาไอ้จุดพวกเนี้ยแล้วก็กดเข้าไปแล้วก็สร้าง เหมือนกับสร้างของนั่นแหละเออเนี่ย อ่าฮะ Welcome Ellie to the message Alley to the rich Dust Burger ฮะ Our friends to everyone ก็คือครับผมก็ยินดีต้อนรับนะครับผมร้านเราเป็นเพื่อนกับทุกคนนะครับผมร้านขายแฮมเบอร์เกอร์ครับผม อืม อ้าวเดี๋ยวก่อนไม่ได้มาเพื่อกินหรอกเหรอ แล้วมาทำไมอ่ะ อืม อือฮึ เออประมาณว่ามีธุระอะไรเหรอให้ฉันช่วยอะไรได้มั่งไหม อ่ะ Dust Burger a junk food store from found across the ฮะ Dust City Affordable huge hamburger and fries and store on of the people ก็คือ สรุปก็คือร้านขายแฮมเบอร์เกอร์พวกนี้มีเต็มมีทั่วทุกที่ในเมืองนี้ครับผมแค่นั้นเลย ขายแฮมเบอร์เกอร์แล้วขายเฟรนช์ฟรายนะครับผม อืม เดี๋ยวก่อน อืม อืม ต้องทำอันนี้ก่อนละมั้ง อือฮึ อ่าฮะ incoming message เหรอ ครับผมก็คือได้ message จะได้ text message จากอันนี้ครับผม หัวหน้าอือฮึ Is enough to make me not want to read it ครับผม แค่เห็นว่ามาจากหัวหน้าก็ไม่อยากอ่านแล้วครับผม มีคนส่งไลน์มาเป็นหัวหน้า เออเขาต้องการอะไรกันเนี่ย อือฮึ อือฮึ ให้ไปสอบถามข้อมูลจากคนของที่นี่ ในจุดดังกล่าวครับผมเพื่อรวบรวมข้อมูล Southwest on this floor That's gonna be a pain to get there ครับผมมาอยู่ทางตะวันตกเฉียงเอ้ยตะวันตกทางตะวันออก ตะวันตกเฉียงใต้เออถ้าจะไปตรงนั้นนี่มันยากน่าดูเลย อือฮึ เออยังไงต้องไปเนาะ อือฮึ แต่ทำไม KMS ถึงเลือกจุดนั้นล่ะ มันมีอะไรแปลกประหลาดเลยตรงนั้นเนี่ย ก็เดี๋ยวก็รู้เองแล้วเนาะ แล้วจะลงไปยังไงวะเนี่ย ลงไงวะเนี่ย ถามจริง ขึ้นไปข้างบนนี่เหรอ อ๋อ มีทางลงอยู่นะ ไอ้จุดแดงๆมันคืออะไรวะเนี่ยทุกคน ถึงแล้ว คนเพียบ มาทำอะไรที่นี่เนี่ย ทำไมคนถึงเยอะขนาดนี้อ่ะ มีร้านอาหาร มีร้านอะไรอยู่แถวๆนี้เหรอ อ่าฮะ ถ้าเกิดฉันรู้ว่าพวกนี้มาทำอะไรกันที่นี่ อาจจะช่วยงานเราได้มั่งนะ อือฮึ อือฮึ ไม่อยากจะคุยกับคนแปลกหน้าเยอะขนาดนี้เลยนะ แต่ว่าต้องทำครับผม อือฮึ ก็ถามน้องมาทำอะไรที่นี่ มีของขายเหรอ ไม่เอาไม่รู้หรอกเหรอเนี่ย พวกนี้ขาย Bless ฮะ แปลกใจสิ เป็นเครื่องดื่มครับผม ฮะ เป็นเครื่องดื่มลบความทรงจำเว้ย ลบ PTSD อ่ะ โศกนาฏกรรม ในสมัยก่อนของเราที่ยังตามหลอกหลอนเราอยู่อะไรเงี้ย ถ้าเกิดฉันลืมมันไปได้แล้วก็ชีวิตของฉันจะดีขึ้น ว่าไงล่ะ มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย อือฮึ อ่าฮะ อือฮึก็ไม่แน่ใจครับผมว่าไอ้นี่มันพูดโกหกเปล่าแต่มันก็ไม่มีเหตุผลที่จะโกหกเราเนาะ อืม ถามคนอื่นครับผม ฮะ Deadline เหรอ Clear your head and help you concentrate นี่มัน คือ สรรพคุณอันแรกคือทำให้ลืมความเจ็บปวดได้ของโศกนาฏกรรมในอดีต อันนี้ทำให้ หัวโล่งและ สามารถทำให้เราแบบว่า โฟกัสกับการเรียนได้กับการทำงานได้ อ่าฮะ อ่าฮะคนก็คือเธอเนี่ยแบบว่า ไอ้นี่ คือออกนอกลู่นอกทางบ่อยอ่ะ ไม่ทำอะไรไม่เสร็จสักทีอะไรประมาณเนี้ย อ่าฮะ อือฮึ ถามคนอื่นครับคนต่อถามคนอื่นต่อ อือฮึ Grand Ad Campaign to learn travel folk like myself over อือฮึ MOUC and I'm scared of death อ่ะฮะ scared of death อ่ะฮะ I just want to calm down and enjoy what left of my life stress relief เหรอ โอ้โห อืม อือฮึ โอ้โห นี่มันยาเสพติดปะวะเนี่ย ครับผมไอ สรรพคุณอันสุดท้ายเป็นไอ้นี่ครับผมทำให้คนหายเครียดฮะ อืม อือฮึ อ๋อยังไม่สุดท้ายเหรอ อ่ะ อ่าฮะ ฮะ อะไรล่ะนี่ อือฮึ ก็ครับผม ไอ้ยาคุโมะก็มาถามเนาะเฮ้ยนี่นายมาซื้ออะมาซื้อเครื่องดื่มหรือเปล่าแล้วนี่บอกเฮ้ยประมาณว่าตกใจครับผมรู้ได้ไงอะไรประมาณนี้หรือเปล่าไม่รู้นะเออยาคุโมะบอกเอ้ยไม่ต้องสนไม่ต้องสงสัยเออฉันเองก็ อืม ฉันแค่อยากรู้ว่าทำไมผู้คนถึงมาอยากจะซื้อน้ำเครื่องดื่มนี้เออ อืม อ๋อ อ่ะฮะ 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 ครับผมไอ้นี่ไม่มีความมั่นใจในตัวเองครับผม ถ้าเกิดได้ไอ้นี่ไปจะทำให้มั่นใจในตัวเองได้คุยกับคนอื่นได้มากขึ้น อือฮึ อือฮึ ก็ครับผม เราก็จะไปหาข้อมูลเพิ่มขึ้นครับผม เพราะเราเข้าไปใกล้ร้านไม่ได้ด้วยซ้ำนะ อือฮึ อือฮึ ก็เราจะมาแอบดูหลังร้านจากตรงนี้ครับผม เอ้ยน้องใครวะน่ะ อือฮึ อ่าฮะ ครับผมทำทุนได้ดีเลยครับผม แล้วก็ไม่มีไอ้นี่ด้วย ไม่มี เรื่องยุ่งยาก เออ ตั้งแต่เริ่มมานี่ยังไม่มีเรื่องยุ่งยากเลย ยังไม่มีปัญหาเลย อืม อ่าฮะ อ้าว มันเป็นยาได้ผล ยานี่เป็นของจริงเหรอเนี่ย อือฮึ อืม ก็อันนี้ก็ ไอ้นี่ครับผม ก็คิดว่า คือยามันได้ผลน่ะ เพราะฉะนั้นลูกค้าก็คงไม่มีลูกค้าคนไหนที่มันไม่พอใจกับงาน เอ้ย กับ ของขายของเขา ผู้หญิงบอก เอ้ย อย่าไอ้นี่ อย่าไอ้นี่ไป เอ้ย ต้องระวังเอาไว้ อ่าฮะ โอ้ ไอการขายนี่ผิดกฎหมาย เพราะฉะนั้นยังไงต้องระวังเอาไว้ครับผม อืม อ่าฮะ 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 เดี๋ยวก่อน ใครเนี่ย อือฮึ อย่าบอกนะว่าเป็นไอ้หัวหน้าของเรา คือ มีใครไม่รู้เอาสูตรยา ถ้าเกิดผมอ่านมาไม่ผิดนะ ผมอ่านคำผ่านๆ สูตรยาแล้วก็เกี่ยวกับไอ้นี่เห็ด ที่สามารถทำให้ยาเนี่ยมันแรงขึ้น แล้วมันทำให้ ยาเนี่ยได้ผล แต่ว่าการที่ทำให้ยานี้ได้ผลนะ มันไม่ได้ช่วยอะไรเขาเลย หรือว่าช่วยบริษัทของเขาแม้แต่น้อยครับผม ก็งงว่ามัน ไอหมอนี่มี เป้าหมายอะไรกันแน่ อ่าฮะ ผู้หญิงเลยบอกว่าอย่าไปเชื่อใจหมอนี่มากนัก อ่าฮะ อ่าฮะก็คือเธอรู้จักไอ้ผู้ชายคนนี้มานานแล้วครับผมแล้วหลังๆมาเนี่ยไอ้หมอเนี่ยทำตัวแปลกๆ อืม Branch Chief จริงด้วยหัวหน้าเราจริงว่ะ อือฮึ ถึงแม้ไอ้หมอนี่มันจะเป็นหัวหน้าของ จะถูกตั้งให้เป็นหัวหน้าแล้วแต่ว่าไอ้หมอนี่ก็ยัง มาด้อมๆมองๆในเมืองนี้อยู่นะ อืม อืม อืมไอ้พวกนี้เป็นใครกันนะ เป็นพวกDust Lover หรือเปล่า อือฮึ แล้วไอ้เห็ดเนี่ยมันคืออะไร อ่าฮะ อ่าฮะ แล้วแน่ใจว่าเมื่อกี้ไอ้หมอนี่ไอ้พวกนี้มันพูดถึงหัวหน้านะ เฮ้ย มัน เสียมารยาทนะที่มาแอบฟังเนี่ย โอ้โห อือหือ อ่าฮะ Leak down is has it อ่าฮะ Looks like I'm going to have to silence you ครับผมข่าวรั่วซะแล้วครับผมฉันคงต้องปิดปากนายแล้วแหละ เดี๋ยวก่อนฉันไม่บอกใครหรอกนะเยี่ยม ยิ่งต้องฆ่าเลยอย่างนี้ เออนี่ไงไอ้นี่บอกคิดว่าจะเชื่อหรือไงฮะ นี่แหละปิดปากแกเลยง่ายกว่า อือฮึ แถมยังอยากฉันอยากจะทำมันด้วย แล้วมันจะเป็นเรื่องที่ไม่ดีมากเลยถ้าเกิดนายหนีไปได้ เหมียว อืมไม่แฟร์เลย เอาจริงดิ อือฮึ อือฮึแกเป็นเพียงแค่หนอนแมลงเท่านั้น อ่าฮะ และหนอนแมลงต้องถูกขย้ำ จัดการมันบ้าจริง อ่าฮะฉันต้องหนีแล้ว อือฮึ ฉันคงสู้ไอ้หมอนี่ไม่ได้หรอกอืม หาโอกาสหนีครับผม นะ ต่อยสักหนึ่งดอก3ทีโอ้โห มึนซะ อ่าฮะ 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 อ่าฮะครับผมไอ้นี่มันเล่นกับเหยื่ออยู่เว้ยทุกคน อืม อือหือ โอ้โห เร็วขึ้นว่ะ อ่าฮะ อ่าฮะ อือฮึ Slow starter อ่าฮะ ก็ครับผม อันนี้ถ้าเกิดยิ่งนานก็ยิ่งแข็งแกร่งครับผม อืมนายควรที่จะหนีให้เร็วกว่านี้นะ อ่าฮะคือเราต้องรีบหนีก่อนครับผมถ้าเกิดทิ้งเวลาไว้นานนี่หนีไม่ได้แน่แน่นอนครับผม เออ จบ มองเทงแล้วสิอย่างนี้ ตรงนี้กดไม่ได้นี่กดหนีไม่ได้ เปิดเขาให้ แล้วจะหนียังไงวะเนี่ย อือฮึ อืม อือฮึสนุกดีนะเนี่ย อ่าฮะ อืมอ่าฮะ ก็คงไม่ต้องมาจัดการแกอีกแล้วเนาะเออประมาณนั้น ยังไม่ตายเว้ย อืม อ่าฮะ อ่าฮะก็นึกว่า เขาน่าไอหมอนั่นจะน่าจะฆ่าฉันซะเออทำไมฉันถึงเจอแต่เรื่องร้ายๆนักหนาเนี่ย อืม bad enough before but today has been so much worse ก็คือตอนแรกฉันก็นึกว่าวันนี้แย่มากพอแล้วนะแต่นี่มันยิ่งยิ่งกว่าแย่อีก อ้าวหืม อ๋อ เฮ้ยนายดูมีปัญหาเนี่ยใครล่ะนั่นน่ะ เออเรียกรถพยาบาลให้หน่อยสิ อืม อืม อ่ะฮะนายควรที่จะรู้ตั้งแต่ต้นแล้วนะว่ารถพยาบาลนะไม่ใช่สิ่งที่นายต้องการในตอนนี้ อืม อืม อ่ะฮะ อ้าว ขายยาไอ้ขายน้ำซะงั้นอ่ะ อ่าฮะ ก็อันนี้บอกว่า รถพยาบาลไม่ใช่สิ่งที่นายต้องการสิ่งที่นายต้องการคือน้ำอันนี้ต่างหากอืม อือฮึ เออ อ่าฮะก็ ยาไอ้น้ำนี่สามารถช่วย ลบความเจ็บปวด ของนายได้นะอืม อ่าฮะทำมาจาก สมุนไพรธรรมชาติ100%อ่าฮะ เออมันจะปลดปล่อยนายทั้งกายและใจ อ่า คือทุกคน ลูกค้าทุกคน กลับมาบอกเสมอว่าน้ำของเราเนี่ยช่วยพวกเขาไว้เยอะเลยเปลี่ยนชีวิตเขาเลยทีเดียวอ่าฮะทำให้ชีวิตเขามีคุณค่ามากขึ้น อืม เออไม่ละฉันเกลียดชีวิตของฉันแถมยังเกลียดตัวเองอีกต่างหาก อือฮึ อันนี้บอกว่าตอนนี้นะของเป็นสิ่งที่ต้องการมากครับผมเลยมีน้อยมากครับผมแต่ว่าเขาก็จะช่วยยาคุโมะครับผม ถ้าเกิดเรา เก็บรวบรวม ส่วนผสมมาได้แล้วก็เขาจะทำให้เราฟรีๆ ไม่ใช่ฟรีเลยเขาจะทำเครื่องดื่มให้เราอ่ะ Down below I will open up the route there if you will bring me the ingredients ครับผมสิ่งที่สำคัญก็คือไอเห็ดนี่ครับผมแล้วถ้าเกิด เขาจะเปิดทางให้เราครับผมให้เราไปเอาส่วนผสมเหล่านี้มาให้เขา อืม ก็คือตอนนี้พวกนี้ยุ่งมากครับผมจนไม่มีใครว่างไปเก็บเห็ดเลย อืม อือหือหัวหน้าให้งานมาแล้วฉันต้องทำมัน ถ้าเกิดฉัน ได้ลิ้มลอง ผลงานของพวกนี้ฉันก็จะเข้าใจมันมากขึ้น เพราะฉะนั้นฉันควรที่จะทำมัน อือฮะ <laughs> เหรอ ใครเป็นนักวิทยาศาสตร์ไม่ใช่เหรอก็น่าจะเอาเครื่องดื่มนี้กลับไปตรวจสอบไม่ใช่เหรอ สามมัชรูมโอเค เห็ด3อัน โอเคครับผมหลังจากนี้เราก็จะไปหาเห็ดกันฮะ โอเคครับผมแต่ก่อนหน้านั้นผมขอปิดไลฟ์ไปแค่นี้ก่อนแล้วกันเนอะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ